บุคลากรทั้งหมื่นคนต้องมีความเชื่อว่าผมในฐานะผู้บริหารสูงสุดเนี่ยจะสามารถขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยและนำพามหาวิทยาลัยอย่างมีส่วนร่วมให้ทุกคนมาเดินด้วยกันแล้วเชื่อมั่นว่าผมจะมีความคิดความอ่านที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแล้วก็เอาความรู้เอาประสบการณ์เอาการบูรณาการที่ทำอยู่นะมาประยุกต์ใช้ทำให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจริญก้าวหน้าผมก็ต้องสร้างความมั่นใจและความน่าเชื่อถือในตัวผมเองก่อน การแนะนำหนังสือในครั้งนี้นะครับผมก็ขออนุญาตแนะนำหนังสือ ชื่อเรื่องว่า Speed of Trust นะก็เป็นพลังของความเชื่อและก็ความ ไว้วางใจ นะซึ่งผมก็ใช้หลักการนี้มาตลอดซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็แต่งโดยสตีเวนโควีนะครับซึ่งหัวใจของสำคัญก็คือเรื่องของความ ของ trust ก็คือความเชื่อถือและก็ความไว้วางใจซึ่งเขาแบ่ง ความเชื่อถือและไว้วางใจเนี่ยออกมาเป็น5ระดับ นะครับตั้งแต่เรื่องความเชื่อถือในตัวเอง ว่าต้องมั่นใจตัวเองก่อนพูดง่ายๆ
ค่ะ
นะต้องมั่นใจตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ความเชื่อถือ ระหว่างเพื่อนร่วมงานระหว่างคนระหว่างบุคคลนะครับหรือว่าคนอื่นๆที่มาเกี่ยวข้องกับเรานะก็ต้องมีความเชื่อถือในตัวเรา
ค่ะ
นะแล้วก็มีความเชื่อถือในระดับองค์กรว่าจะไปข้างหน้าได้อย่างไรนะครับแล้วก็ อันที่4ก็เป็นความเชื่อถือในระดับคนที่มาเกี่ยวข้องกับองค์กรโดยเฉพาะอย่างเช่นเราอยู่ในมหาวิทยาลัยก็คือผู้ใช้งานมหาวิทยาลัยนะบริษัทเอกชนซึ่งต้องการใช้มหาวิทยาลัยหรือภาครัฐก็ต้องมีความเชื่อถือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และสุดท้ายก็คือภาพของสังคมภาพของทั่วโลกจะต้องมีความเชื่อถือ ในองค์กรก็คืออย่างเช่นของเราก็คือเชื่อถือในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะทำเพื่อประชาชนทำเพื่อสังคมฉะนั้นถ้าเราทำได้ความน่าเชื่อถือในแต่ละระดับที่ว่ามาเนี่ยนะก็จะทำให้ตัวเราเองก็น่าเชื่อถือ นะครับถ้าเราเป็นผู้บริหารหรือเป็นคนทำงานทุกคนก็จะเชื่อถือเราทุกอย่างเราจะต้องเป็นคนตัดสินเอง นะหรือว่ามีอำนาจในการตัดสินใจเองเราก็มอบหมายอำนาจไปลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงระดับหน่วยงานย่อยจนกระทั่งถึงระดับตัวบุคคลถ้าเขาน่าเชื่อถือ นั้นถ้าอย่างนั้นได้เขาก็สามารถมี power มีความคิดที่จะสร้างสรรค์งานด้วยตัวเขาเองได้ขั้นตอนของงานก็จะลดลงทุกคนทำงานโดยมีเป้าเดียวกันแล้ว ก็ทำให้ความเชื่อถือขององค์กรในภาพรวมดีขึ้นนั่นคือความน่าเชื่อถือซึ่งเป็นหัวใจสำคัญและผมก็เอามาใช้ในปัจจุบัน
ค่ะ สำหรับเรื่องของความน่าเชื่อถือหรือ Five Wave ที่ท่านอธิการเนี่ยได้กล่าวถึงนะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยท่านอธิการคิดว่าอย่างไรคะ
ผมว่าจริงนะครับก็อย่างที่ผมได้เรียนแล้วว่าถ้าเราเชื่อถือใครเราก็สามารถที่จะไว้วางใจในการให้เขาได้ทำงานต่างๆได้ดังนั้นถ้าเราใช้ความเชื่อถือในทุกระดับทุกคนมีความเชื่อถือซึ่งกันและกันนะระบบมีความเชื่อถือนะครับมหาวิทยาลัยนี้น่าเชื่อถือ ก็จะทำให้ทุกคนทำงานเพื่อองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความน่าเชื่อถือในระดับประเทศและระดับนานาชาติต่อไปนั่นคือความคิดของผมที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้อ่านหนังสือเล่มนี้
ค่ะ อยากทราบว่า เวลามีภารกิจต่างๆเนี่ยค่ะท่านอธิการบดีเนี่ยมีวิธีการเลือกบุคลากรที่จะมาทำภารกิจนั้นให้สำเร็จได้อย่างไรคะโดยใช้หลักการ Smart Trust ค่ะ
ผมคิดว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะมีคนเก่งเยอะ เพราะว่าเป็นที่รวมของด็อกเตอร์เป็นที่รวมของนักวิชาการทั้งหลายเพียงแต่ว่าเราจะใช้คนให้ถูกกับงานเพื่อจะทำให้เห็นว่าในฐานะผู้บริหารสูงสุดเนี่ยมีธรรมาภิบาลในการเลือกคนมาทำงานเพราะผมเชื่อมั่นว่าทุกคนในมหาวิทยาลัยถูกคัดเลือกมาแล้วจากระบบ
ค่ะ
นะตั้งแต่การสมัครสอบการได้ถูกการคัดเลือกมาบางทีบางตำแหน่งเป็นร้อยคนดังนั้นเขาถูกคัดเลือกมาผมคิดว่าเขามีความสามารถเพียงแต่ว่าเราจะส่งเสริมให้เขาทำงานตามภารกิจตามความสามารถของเขาตาม performance ของเขาได้อย่างไรอันนั้นก็คือหลักการที่ผมพยายามจะเลือกคนให้กระจายแล้วก็มีหลักธรรมาภิบาลในการใช้คน
ค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มากนะคะ ที่ ได้มาแบ่งปันนะคะ เรื่องราวดีๆในหนังสือรวมถึงประสบการณ์การบริหารของท่านนะคะ ในวันนี้แนวคิดต่างๆที่เราได้รับในวันนี้นะคะ ก็เป็นประโยชน์ทั้งกับผู้ชมรายการแล้วก็ คณะทำงานมหาวิทยาลัยทุกท่านนะคะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ